คุณเคยเห็นข่าวที่สมเด็จฮุนเซน ผู้นำกัมพูชา ออกมาอวยโดนัลด์ ทรัมป์ว่าเป็นบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ถึงขั้นเสนอชื่อชิงรางวัลโนเบลสันติภาพไหมครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องดีใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าผมบอกว่าเบื้องหลังคำอวยสวยหรูนั้น กัมพูชาต้องจ่ายด้วยความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่หนักหนาสาหัส และมีตัวเลขจริงของความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ ซึ่งสื่อกระแสหลักไม่เคยเล่าให้คุณฟัง วันนี้เราจะมาเปิดหลักฐานเรื่องนี้กันครับ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับ หัวใจของปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ย ถ้าเราจะสรุปให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องของอุดมการณ์ความรักใคร่ชอบพอกัน หรืออะไรแบบนั้นเลย แต่มันเป็นเรื่องของเงินและความอยู่รอดล้วนๆเลยครับ จุดเริ่มต้นของวิกฤตทั้งหมด มันเกิดจากตอนที่รัฐบาลของทรัมป์ในตอนนั้น เขาหันมาเพ่งเล็งเรื่องดุลการค้าอย่างจริงจังเลยครับ เขาเห็นว่าอเมริกาขาดดุลการค้าให้กัมพูชาเยอะมากๆ แล้วก็มองว่ามันไม่ยุติธรรม พูดง่ายๆ คือ อเมริกาซื้อของจากกัมพูชาเยอะ แต่กัมพูชาซื้อของจากอเมริกาน้อยมากๆ นั่นเองครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ การประกาศกร้าวที่สั่นสะเทือนไปทั้งประเทศกัมพูชาเลยทีเดียวครับ นั่นคือการขู่ว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากกัมพูชาแบบมโหฬารเลย ตัวเลขที่เขาขู่มาเนี่ยนะครับคือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์คุณลองนึกภาพตามนะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันเป็นอัตราภาษีที่สูงที่สุดในบรรดาประเทศอาเซียนทั้งหมดในตอนนั้นเลย ถ้าเกิดขึ้นจริง ๆ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการปิดประตูการค้าใส่หน้ากันเลยครับ มันคือหายนะทางเศรษฐกิจที่รออยู่ตรงหน้าชัดๆ เลยทีเดียว แล้วใครที่จะเจ็บปวดที่สุดรู้ไหมครับ ก็คืออุตสาหกรรมสิ่งทอและเสื้อผ้าสำเร็จรูปของกัมพูชานั่นเองครับ อุตสาหกรรมนี้เนี่ยถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศเลยนะ เพราะมันเป็นแหล่งรายได้จากการส่งออกที่สำคัญที่สุด และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันคือแหล่งจ้างงานที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนกัมพูชาเกือบล้านคนเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงที่เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย ดังนั้นการขู่ขึ้นภาษี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่แค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่มันคือการเอาชีวิตความเป็นอยู่ของคนเกือบล้านชีวิตมาเป็นเดิมพันเลยทีเดียวครับ ทีนี้พอหลังชนฝา โดนบีบจนแทบไม่มีทางไปแบบนี้ ผู้นำที่ได้ชื่อว่าโชกโชนในเกมการเมืองอย่างสมเด็จฮุนเซน เขาก็ต้องเดินเกมที่ไม่ใครคาดคิดครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนจากท่าทีที่เคยแข็งกร้าวต่ออเมริกา มาเป็นทางทูตในรูปแบบที่หลายคนเรียกว่า การทูตแบบประจบประแจงนั่นเองครับ เราเลยได้เห็นภาพของการยกย่องเชิดชูทรัมป์อย่างออกนอกหน้าเลย ทั้งการบอกว่าเป็นบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ และที่พีคที่สุดก็คือ การที่ฮุนมาเนตซึ่งเป็นลูกชายแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ย ได้เสนอชื่อของทรัมป์ให้เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเลยทีเดียวครับ หลายคนอาจจะถามว่า แล้วเขาเอาเหตุผลอะไรมาเสนอชื่อล่ะคำตอบก็คือ เขาก็อ้างถึงบทบาทของทรัมป์ที่เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนั้น จนทำให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดมันคลี่คลายลงได้นั่นเองครับ สมเด็จฮุนเซนถึงกับออกมาพูดเองเลยนะ ว่าการไกล่เกลี่ยครั้งนั้นน่ะมันได้ช่วยชีวิตผู้คนนับหมื่นเอาไว้เลยทีเดียว ภาพที่ออกมามันเลยดูสวยงามมากครับ ดูเหมือนว่านี่คือการแสดงความขอบคุณจากใจจริง แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในเกมนี้ เราจะเห็นว่ามันคือการเดินหมากที่คำนวณมาดีที่สุดแล้วครับ เป็นการใช้คำอวยเป็นเครื่องมือ เพื่อต่อรองผลประโยชน์ที่ใหญ่กว่านั่นเองครับ แล้วผลมันเป็นยังไงน่ะหรอครับ ก็ต้องบอกว่ามันได้ผลนะ เพราะในที่สุดแล้ว สหรัฐอเมริกาก็ยอมลดกำแพงภาษีที่ขู่ไว้ลงมาจริง ๆ ครับ จากที่ขู่ไว้ว่าจะเก็บ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ลดลงมาเหลือแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง พอข่าวออกมาแบบนี้ หลายคนก็อาจจะมองว่า โอ้โห นี่มันคือชัยชนะทางการทูตของกัมพูชาชัดๆเลย สามารถต่อรองจนลดภาษีมหาโหดลงมาได้สำเร็จ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด และมันคือความจริงที่ซ่อนอยู่ข้อแรกที่เราต้องมาทำความเข้าใจกัน การที่ภาษีลดจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันไม่ใช่ชัยชนะ หรือการได้เปรียบนะครับ แต่มันคือการลดหย่อนโทษต่างหากครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็เหมือนกับว่า จากที่เรากำลังจะโดนตบ สิบ ที แล้วเราไปอ้อนวอนจนเขาใจอ่อน ยอมลดให้เหลือแค่ สาม ที ถามว่าดีขึ้นไหม ก็ดีขึ้นครับ แต่มันก็ยังเจ็บอยู่ดีใช่ไหมล่ะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี้มันยังคงเป็นต้นทุนใหม่ที่สูงลิ่วสำหรับผู้ส่งออกของกัมพูชาอยู่ดีครับ มันไม่ใช่การกลับไปสู่สถานะการค้าแบบพิเศษที่เคยได้รับมาก่อน แต่มันคือการจ่ายค่าปรับในอัตราที่พอจะหายใจหายคอได้เท่านั้นเอง แล้วหลักฐานที่มายืนยันเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยคือ ตัวเลขความสูญเสียจริง ที่สะท้อนออกมาจากชีวิตของผู้คนโดยตรงเลยครับ มีองค์กรที่ชื่อว่า Better Factories Cambodia เขาได้ทำการสำรวจโรงงานต่างๆ ในกัมพูชา หลังจากที่นโยบายภาษีใหม่นี้ มันเริ่มส่งผลกระทบ แล้วข้อมูลที่เขาเจอนะครับ มันน่าตกใจแล้วก็น่าเห็นใจมากๆเลย ข้อมูลระบุว่ามีโรงงานถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ที่กำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนอย่างรุนแรง หรือพูดง่ายๆก็คืออยู่ในความเสี่ยงที่จะต้องปิดตัวลงในไม่ช้า เพราะมีออเดอร์ในมือเหลืออยู่แค่ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเท่านั้นเอง แล้วก็มีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ที่สถานการณ์เลวร้ายกว่านั้นอีก คือไม่มีออเดอร์ใหม่ที่ยืนยันแล้วแม้แต่รายการเดียว ลองนึกภาพตามสิครับ ว่ามันน่ากังวลขนาดไหน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ โรงงานอีกเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ยังบอกด้วยว่าผู้เบื่อจากต่างประเทศเนี่ยเริ่มเรียกร้องขอกดราคาสินค้าให้ต่ำลงกว่าเดิมอีก ทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าผู้เบื่อเองก็ต้องเอาส่วนต่างตรงนั้น ไปโปะค่าภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่มันงอกขึ้นมานั่นเอง สุดท้ายแล้วภาระมันก็ตกกลับมาที่ผู้ผลิตและแรงงานในกัมพูชาอยู่ดีครับ นี่แหละครับ คือความสูญเสียจริงที่มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษ แต่มันคือความไม่มั่นคงในหน้าที่การงาน คือรายได้ที่ลดลง คืออนาคตที่ไม่แน่นอนของคนงานหลายแสนครอบครัว เสียงจากเย็บผ้าที่เคยดังสนั่นในโรงงาน มันอาจจะต้องค่อยๆเงียบลง และทั้งหมดนี้มันก็คือราคาที่ต้องจ่าย แลกกับภาพลักษณ์ทางการทูตที่เราเห็นกันในข่าวนั่นเองครับ ดังนั้นข้อสรุปแรกที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือคำอวยที่เราเห็น มันเป็นแค่กลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดทางเศรษฐกิจเท่านั้นเองครับ มันคือการยอมเจ็บตัวน้อยลง เพื่อหลีกเลี่ยงหายนะที่ใหญ่กว่า แต่ไม่ใช่ชัยชนะที่สวยงามอย่างที่หลายคนเข้าใจเลยแม้แต่น้อยครับ
ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าเบื้องหลังคำอวยเนี่ยมันคือเกมต่อรองทางเศรษฐกิจที่เจ็บแต่ต้องยอมคำถามต่อไปที่น่าสนใจมากๆก็คือ แล้วไอ้คำอวยเรื่องสันติภาพที่สมเด็จฮุนเซนเขายกย่องทรัมป์นักหนาเนี่ยมันช่วยให้ภาพลักษณ์ของกัมพูชาดีขึ้นจริงๆ หรือมันเป็นแค่ฉากบังหน้าเพื่อซ่อนปัญหาที่ใหญ่กว่ากันแน่ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เราจะดำดิ่งลงไปดูความสูญเสียในมิติที่มันลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนยิ่งกว่าเรื่องเงินทองอีกครับ เอาละครับ เรามาลองดูกันทีละข้อเลยนะ ข้อแรกเลยก็คือ ในจังหวะที่ฮุนเซนเขากำลังอวยทรัมป์อยู่นั้นน่ะ เขาได้ลองใช้โอกาสนี้ยื่นข้อเสนอที่สำคัญมากๆสำหรับประเทศของเขาเลยครับ นั่นก็คือการขอให้ทางอเมริกาเนี่ยช่วยพิจารณาเรื่องหนี้ก้อนประวัติศาสตร์จำนวนประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้หน่อยได้ไหมหนี้ก้อนนี้เนี่ยมันเป็นหนี้ที่กัมพูชาเขามองว่าเป็นหนี้เลือดเลยนะครับ เพราะมันเกิดจากการกู้ยืมเงินเพื่อซื้ออาหารในยุคสงครามเวียดนาม สมัยรัฐบาลลอนนอลซึ่งเป็นรัฐบาลที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนนั่นเองฮุนเซนเคยพูดอย่างเจ็บปวดเลยนะ ว่าพวกคุณเอาแต่ระเบิดมาทิ้งใส่หัวพวกเรา แล้วตอนนี้จะมาให้พวกเราจ่ายเงินค่าระเบิดอีกเหรอ มันเป็นความรู้สึกที่ฝังใจคนกัมพูชามันนานมากๆครับ เขาก็เลยหวังว่า การสร้างความสัมพันธ์อันดีกับทรัมป์ในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยปลดล็อกปมในอดีตเรื่องนี้ได้ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงรู้ไหมครับ คำตอบก็คือ ความเงียบครับ ทำเนียบขาวในตอนนั้นไม่ได้มีการตอบรับ หรือแม้แต่จะพูดถึงประเด็นหนี้ก้อนนี้ในแถลงการใด ๆ เลย พูดง่ายๆคือคำอวยที่ให้ไปมันไม่สามารถซื้อการยกหนี้ก้อนนี้ได้นั่นเองครับ นี่คือความสูญเสียโอกาสครั้งสำคัญครั้งที่ หนึ่ง ต่อไปข้อที่ สอง ครับ แล้วเรื่องการคว่ำบาตรล่ะ การอวยทรัมป์ช่วยได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้อีกเหมือนกันครับ แม้ว่าฮุนเซนจะพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแค่ไหน แต่ในทางปฏิบัติแล้ว สหรัฐอเมริกายังคงใช้กฎหมายที่เรียกว่า Global Magnitsky Act อย่างต่อเนื่องเลยครับ กฎหมายตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญที่อเมริกาใช้ในการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลต่างๆ ทั่วโลก ที่มีส่วนพัวพันกับการทุจริตคอร์รัปชันหรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาหลายคนก็ยังคงอยู่ในลิสต์รายชื่อที่ถูกคว่ำบาตรนี้ต่อไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการอายัดทรัพย์สิน หรือการจำกัดการเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกา สิ่งนี้มันบอกอะไรแล้วครับ มันบอกเราว่ากลไกการทำงานของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันใหญ่และซับซ้อนกว่าการตัดสินใจของประธานาธิบดีคนเดียวครับ มันมีกฎหมาย มีสภาคองเกรส มีหน่วยงานต่างๆ คอยกำกับดูแลอยู่ คำอวยที่ส่งไปถึงผู้นำสูงสุด มันจึงไม่สามารถลบล้างการกระทำที่เกิดขึ้นจริง หรือเปลี่ยนแปลงนโยบายพื้นฐานที่เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนได้เลย นี่คือความจริงที่เจ็บปวดข้อที่ สอง ครับ และมาถึงข้อที่ สาม ซึ่งผมคิดว่านี่คือจุดที่พีคที่สุด และเป็นความสูญเสียที่น่าตกใจที่สุดเลยครับ มันคือความสูญเสียในเชิงศีลธรรมและชื่อเสียงของประเทศ ที่มันถูกเปิดโปงออกมาในช่วงเวลาเดียวกันกับที่รัฐบาลกำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์ของผู้รักสันติภาพอยู่นั่นเองครับ เรื่องของเรื่องก็คือ ในขณะที่ผู้นำกัมพูชากำลังโปรโมทเรื่องการสร้างสันติภาพอย่างเอิกกระเริกเนี่ย มีองค์กรสิทธิมนุษยชนระดับโลกอย่าง Amnesty International เขาได้ปล่อยรายงานฉบับหนึ่งออกมาครับ ซึ่งเนื้อหาในรายงานฉบับนี้นะครับ มันช็อกโลกเลยทีเดียว รายงานฉบับนี้ได้เปิดโปงว่าในประเทศกัมพูชาเนี่ย มันได้กลายเป็นศูนย์กลางขนาดใหญ่ของธุรกิจมืด ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ไปแล้วครับ Amnesty ระบุว่ามีสถานที่ที่ใช้เป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์พวกนี้เนี่ย อย่างน้อยๆเลยนะ ห้าสิบสาม แห่งทั่วประเทศ และสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานที่เหล่านั้น มันเลวร้ายเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้อีกครับ มันไม่ใช่แค่การหลอกลวงทางโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการค้ามนุษย์ในรูปแบบของทาสยุคใหม่เลยทีเดียว พวกเขาจะหลอกลวงคนจากทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อเสนอเรื่องงานดีๆ เงินเดือนสูงๆ แต่พอเหยื่อหลงเชื่อเดินทางไปถึงที่นั่นปุ๊บ พวกเขาก็จะถูกยึดหนังสือเดินทาง ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว แล้วก็ถูกบังคับให้ทำงานเป็นแก๊ง call center เพื่อหลอกลวงคนอื่นๆ ต่อไปครับ การหลอกลวงรูปแบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะว่า Pig Butchering หรือการเชือดหมูนั่นเอง มันคือการสร้างความสัมพันธ์ออนไลน์แบบหลอกๆ แล้วค่อยๆ ล่อลวงให้เหยื่อโอนเงินมาให้จนหมดตัวเลยครับ เหยื่อที่ถูกบังคับให้ทำงานเหล่านี้ ถ้าใครขัดขืนหรือไม่ทำตามเป้า ก็จะถูกทำร้ายร่างกายอย่างทารุณ บางคนถึงกับถูกขายต่อไปให้แก๊งอื่นเหมือนไม่ใช่คนเลยครับ แต่ส่วนที่มันน่าตกใจและก็น่าเศร้าที่สุดในรายงานของ Amnesty ก็คือ ข้อกล่าวหาที่เขาพุ่งตรงไปที่รัฐบาลกัมพูชาเลยครับ เขาระบุว่า รัฐบาลนั้นจงใจเพิกเฉยต่อการมีอยู่ของธุรกิจมืดเหล่านี้ และที่หนักไปกว่านั้นก็คือ มีความเป็นไปได้สูงมากว่า อาจจะมีการสมรู้ร่วมคิด หรือการประสานงานกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจบางกลุ่ม กับหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมชาวจีนเหล่านี้ด้วยซ้ำไปครับ คุณเห็นภาพความย้อนแย้งที่มันเกิดขึ้นไหมครับ ในขณะที่ภาพเบื้องหน้าคือการเสนอชื่อชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่ภาพเบื้องหลังที่ถูกแฉออกมา คือการที่ประเทศของตัวเองได้กลายเป็นสวรรค์ของแก๊งค้ามนุษย์ไปแล้วเนี่ย นี่คือความสูญเสียที่มันประเมินค่าเป็นตัวเงินไม่ได้เลยนะครับ มันคือความสูญเสียเกียรติภูมิ คือความสูญเสียความน่าเชื่อถือในเวทีโลก และที่สำคัญที่สุดคือ มันคือความสูญเสียทางศีลธรรมอย่างรุนแรง ที่คำอวยใดในโลกนี้ ก็ไม่สามารถจะกลบเกลื่อนความจริงอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันจึงบอกเราว่า แม้ว่ากัมพูชาจะพยายามใช้การทูตเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแค่ไหน แต่ความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศ มันก็ยังคงเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนอยู่เสมอครับคำอวยที่ส่งไปมันอาจจะซื้อการลดหย่อนทวีได้ แต่มันไม่สามารถซื้อการยกหนี้ได้ ไม่สามารถหยุดการคว่ำบาตรได้ และที่สำคัญที่สุด มันไม่สามารถปกปิดความเน่าเฟะของปัญหาการค้ามนุษย์ที่เกิดขึ้นใต้จมูกของตัวเองได้เลยแม้แต่น้อยครับ นี่แหละครับคือภาพสะท้อนของความซับซ้อนในเกมการเมืองระหว่างประเทศ ที่มันมีอะไรมากกว่าแค่ภาพสวยๆที่เราเห็นกันในข่าวเสมอ
เอาละครับ พอเราประติดประต่อจิ๊กซอว์มาถึงตรงนี้แล้ว ข้อสรุปแรกคือเรื่องเศรษฐกิจ ข้อสรุปที่ สอง คือเรื่องภาพลักษณ์และปัญหาภายในคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ภาพทั้งหมดมันสมบูรณ์ก็คือ แล้วทำไมทำไมกัมพูชาถึงต้องยอมเดินเกมที่มันเสี่ยงและซับซ้อนขนาดนี้ด้วยล่ะทำไมต้องพยายามสร้างสมดุลที่มันดูเปราะบางเหลือเกินคำตอบของคำถามนี้มันซ่อนอยู่ในบริบทของเกมอำนาจที่ใหญ่กว่านั้นครับ นั่นก็คือการรักษาสมดุลระหว่างสองมหาอำนาจของโลกอย่างจีนและสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ เพื่อให้เข้าใจภาพนี้ได้ชัดเจนขึ้นนะฮะ เราต้องมองว่ากัมพูชาในยุคของฮุนเซนเนี่ยเขาดำเนินนโยบายที่เรียกว่าการไต่เส้นลวดมาโดยตลอดเลยครับ ด้านหนึ่ง กัมพูชามีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับจีนมากๆเลยครับ ถึงขนาดที่ฮุนเซนเคยเรียกว่าเป็นมิตรภาพที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าเลยทีเดียว จีนเป็นทั้งคู่ค้าอันดับหนึ่ง เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ และยังเป็นพันธมิตรทางทหารที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ การสนับสนุนจากจีนนี่แหละ ที่ทำให้กัมพูชาสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ท่ามกลางแรงกดดันและการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกในเรื่องสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอดเลยครับ แต่ในขณะเดียวกัน การพึ่งพาจีนมากจนเกินไป มันก็เหมือนกับการเอาไข่ทุกใบไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวใช่ไหมครับ มันมีความเสี่ยงสูงมาก ถ้าวันหนึ่งจีนเกิดเปลี่ยนนโยบายหรือมีปัญหาอะไรขึ้นมา กัมพูชาก็จะลำบากทันที ดังนั้น การที่กัมพูชาหันกลับมาอวยทรัมป์และพยายามจะกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาอีกครั้งเนี่ย มันจึงไม่ใช่การหันหลังให้จีนนะครับ แต่มันคือกลยุทธ์การกระจายความเสี่ยงที่คำนวณมาอย่างดีแล้วนั่นเองครับ มันเป็นการสร้างอำนาจต่อรองให้กับตัวเอง เพื่อไม่ให้ต้องพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งมากจนเกินไป การเข้ามาของฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นลูกชายที่จบการศึกษามาจากชาติตะวันตกด้วยแล้วเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ทิศทางนี้มันชัดเจนมากขึ้นครับ คือการพยายามจัดแสดงท่าทีที่มันดูนุ่มนวลและยืดหยุ่นกว่าในยุคของคุณพ่อ เพื่อเปิดประตูการเจรจากับสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง แต่สิ่งที่มันน่าสนใจและน่าขันที่สุดในเรื่องนี้ มันก็คือความย้อนแย้งในการกระทำของสมเด็จฮุนเซนเองนี่แหละครับ เพราะในขณะที่ปากของเขาเนี่ยกำลังยกย่องทรัมป์ว่าเป็นผู้ที่มาช่วยดับไฟความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจนสงบสุขลงได้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง การกระทำของตัวเขาเองกลับกลายเป็นไปจุดไฟความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยแลนด์ให้ลุกโชนขึ้นมาซะอย่างนั้น ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังพอจำได้นะครับ ถึงรูปแบบการทูตส่วนตัวที่มันดูใกล้ชิดสนิทสนมเป็นพิเศษ ระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับตระกูลชินวัตรของไทยเรานี่แหละครับ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเคยถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่สร้างวิกฤตทางการทูตและความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศไทยมาแล้วในอดีตอย่างรุนแรงเลยนะครับ การกระทำในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ว่าสมเด็จฮุนเซนพร้อมที่จะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือแม้แต่ใช้ประเทศเพื่อนบ้านเป็นเครื่องมือ เพื่อรักษาอำนาจและอิทธิพลของตัวเองเอาไว้ โดยที่อาจจะไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคมากเท่าที่ควรเลยครับ ดังนั้นภาพที่เราเห็นมันเลยเป็นแบบนี้ครับ มือข้างหนึ่งพยายามจะจับกับอเมริกาเพื่อถ่วงน้ำหนักกับจีน แต่อีกมือหนึ่งก็พร้อมที่จะสร้างความปั่นป่วนในภูมิภาคได้ทุกเมื่อ ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อเกมการเมืองของตัวเอง บทสรุปของเกมไต่เส้นลวดนี้ มันจึงน่าติดตามมากๆครับ เพราะการอวยทรัมป์มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาตัวรอดทางเศรษฐกิจอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่กว่านั้นมากครับ มันคือความพยายามที่จะเล่นกับทั้งสองขั้วอำนาจเพื่อรีดเอาผลประโยชน์สูงสุดออกมาให้ได้ทั้งหมด แต่มันก็เป็นเกมที่เสี่ยงสูงมากๆเช่นกันครับ เพราะถ้าเดินหมากพลาดเมื่อไหร่ กัมพูชาเองก็อาจจะกลายเป็นสนามรบของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจไปได้ง่าย ๆ เลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเรื่องฐานทัพเรือเรียม ที่สหรัฐอเมริกากำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยว่า จีนกำลังเข้ามามีบทบาททางการทหารในพื้นที่ตรงนั้นมากน้อยขนาดไหน จุดนี้แหละครับ คือจุดหล่อแหลมที่อาจจะกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งครั้งใหญ่ในภูมิภาคของเราได้ในอนาคตเลยทีเดียว
เอาละครับ และนั่นก็คือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ที่ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ทั้งหมดของปรากฏการณ์ฮุนเซนอวยทรัมป์ได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ งั้นเรามาลองสรุปบทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ข้อสรุปแรกเลยก็คือคำอวยเป็นแค่เครื่องมือครับ เบื้องหลังคำพูดสวยหรู มันคือเกมต่อรองทางเศรษฐกิจที่เลือดเย็นมากๆ การที่กัมพูชายอมอวย ก็เพื่อแลกกับการลดภาษีที่เจ็บน้อยลง แต่มันไม่ใช่ชัยชนะเลยครับ มันคือการจ่ายราคาเพื่อความอยู่รอดทางเศรษฐกิจเท่านั้นเอง ข้อสรุปที่ สอง สันติภาพเป็นแค่ภาพบังหน้าครับ การทูตที่สวยงามมันไม่สามารถปกปิดปัญหาที่เน่าเฟะอยู่ภายในประเทศได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินที่ไม่ถูกยกให้ การคว่ำบาตรที่ยังคงอยู่ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการค้ามนุษย์ที่ฝังรากลึก ซึ่งกลายเป็นตราบาปที่ทำลายชื่อเสียงของประเทศอย่างร้ายแรงเลยทีเดียว และข้อสรุปสุดท้ายข้อที่ สาม ก็คือ ทั้งหมดนี้คือเกมไต่เส้นลวดครับ มันคือความพยายามที่ซับซ้อนของรัฐขนาดเล็ก ที่จะต้องเอาตัวรอดท่ามกลางการแข่งขันของสองมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเกมที่สมเด็จฮุนเซนแสดงให้เห็นแล้วว่า เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง แม้กระทั่งการจุดไฟใส่เพื่อนบ้าน เพื่อรักษาอำนาจและผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้ บทเรียนสำคัญที่สุดที่เราทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้จากเรื่องนี้ก็คือ เวลาที่เราเสพข่าวสารต่างๆ โดยเฉพาะข่าวการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เราเห็นแค่ผิวเผินครับ ภาพการจับมือคำพูดที่สวยหรู หรือรอยยิ้มทางการทูตเนี่ย มันมักจะมีราคาที่ต้องจ่ายซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอเลย การฝึกตั้งคำถามว่า ใครได้อะไรจากเรื่องนี้ หรือแล้วใครคือคนที่ต้องสูญเสีย มันจะช่วยให้เรามองโลกได้ทะลุปรุโปร่งมากขึ้นครับ การทำความเข้าใจความสูญเสียจริง ที่มันอาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงในข่าวหน้าหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนงานตัวเล็กๆ หรือชะตากรรมของเหยื่อค้ามนุษย์ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจความซับซ้อนของโลกใบนี้ได้อย่างแท้จริง
และเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะไม่ถูกชักจูงไปกับวาทกรรมไม่ง่าย เราจะกลายเป็นคนที่มีวิจารณญาณมากขึ้น นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คุณฉลาดขึ้นในทุกๆวันที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ สำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาเล่าสู่กันฟัง จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ากลยุทธ์ของฮุนเซนแบบนี้เนี่ย มันคือความฉลาดหลักแหลม หรือมันคือการพนันที่สิ้นหวังกันแน่ ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ผมอยากอ่านมุมมองของทุกคนเลย ขอบคุณที่ติดตามฟังกันมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ